นั่นมาปลั๊กไฟนั่น
มันแกล้งอยู่มันแกล้งอยู่
มันเป็นผู้ใช้แว่นตาที่มันมืด
ว้าย
มันเป็นน้ำเจ้าใส่แว่นตา
อ๋อพ่อปรีชาไว้นุ่งเอาเด้อพี่น้อง
ใส่แว่นตามัน
พ่อปรีชาของปลอมหรือของแท้เนาะวันนี้เนาะ
ของแท้ครับบัดของแท้
ของแท้ของแท้
สวัสดีครับพ่อปรีชาสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเจอกันที่เก่านะครับเพื่อน
ครับพ่อกัน
เอาผู้เก่าก็คือเก่าแหละครับ
ที่เก่าแนวไหนพ่อปรีชา
มันมีรุดมีได้นะครับเด้อขอโทษขออภัยเด้อใกล้ๆกันละ52 53เรื่องเที่ยวหลงปากเว้าอยู่52ทั้งคนก็ได้ทำแน่ดอกก็ดีใจน้ำเพิ่นอยู่
อืม
ถามดูไรก็เอาครับเอาตัวไหนฟาดตัวเดียว5335 5335ลงไป5225เอาเกิน ได้อยู่พ่อว่า
ปากผ้าไปตัวนี้
เพิ่นก็เลยได้น้ำติ
ปากผ้าไป
ได้แต่เลขปากผ้าไปเห็นบ่
สวนสินก็บ่ซอยมันดอก
โอ้ยซอยบ่เป็นแล้ว
โอ้ย 53พอ52บ่มีบอกก็บ่ว่ามันซอยหน้าไข่มัน
มันซอยบ่ได้หรอกเพราะมันล้น AC แล้ว
<laughs> มันเหมือนหมองเขียน
เอาบัดนี้ให้เท่านี้แล้วบัดน่ะ
ทอใด
เว่าให้ฟังเว่าให้มันฟังม่วน
ยากละสามหาง
เสียวมาไปงวดนี่วะ
บ่มากบ่ถามหัวหาละ
หืม
บ่ถามบ่ทันมาดอก
เสียวทีมกันแล้ววะ
ซื่อๆอยู่เสียว
เสียวผีบ่มา
บ่ทันมาบ้านไปใกล้มือกันเป็นได
วิ่งตัวใด
แต่ว่าได้เลขหยังงวดนี้
วิ่ง3รอง0กับ7
เป็นเลขสูตรคำนวณบ่พอ
สูตรคำนวณสูตรวนนี่เขา
อุบลคือเก่า
สูตรวน
วิ่งสาม
สูตรอุบลแต่มาอยู่อุดรบ่
วิ่งหยังก็พอ
วิ่ง3รอง0กับ7นั่น
หวยร่องคือร่องหลายแท้
มันก็ร่องหลายตัวแต่เนาะบัดนี้เนาะ
เอา
ฮะ
วิ่ง3กับ0ท่านละ2ตัว
3กับ0
รอง0
เด่น3ร่อง0
แม่น เลขเข้าๆน่ะ ออกวันจันทร์เด้อเลขอะวันจันทร์ออกวันอาทิตย์ออกวันจันทร์เข้าเป๊ะๆตรงๆที่25แต่ว่ามันเป็นหยังมือก็บ่พาไปสุกไปนะหาต่ำมือเอ้ยขึ้นไว้
หืม สร้างสอบเอา
บ่เอางวดนี้งวดนี้
งวดสิมานี่บัดนี้
งวดนี้ก็
เว้าให้มันฟังรถ
วัน งวดนี้ก็วันจันทร์เมื่อหันวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
แม่น
เลขวันจันทร์มีตัวใดแน่เว้าให้พี่น้อง
เหมือนไหม
FC เพิ่นฟังแหน่พ่อปรีชา
สามตัวมีตัวใดเนี่ยพ่อ
3ตัว เลขวันจันทร์ก็มี07นี่แหละครับ307นี่แหละ
ครับ
307
ตัวร่องผมก็ให้119ครับวันจันทร์19นี่แหละ0 07 19เนี่ย ตัวที่ท้ายก็63นั่นน่ะเท่านี้
อืม
3ตัว363
363
119
หน่อยๆเอาจอให้หน่อย
ใส่น้ำบ่เจาะ
07 19 63เอาเท่านี้ละ อันสองตัวสองตัวก็ให้ เด่นสุดยอด37ตัวร่องก็56กับ 31 13นั่นละตัวร่อง13มันมี3หางเท่านี้ละ
เออ
อย่างเนี้ย
ฟังคักเด้อ
13กับ
37ตัวเด่นคักกันอ้นต้น
37
37แล้วก็56
อ้วนต้น
ไปคือหลายตัวเดี๋ยวเนาะต้นนี่เนาะ
ครับ
โอนต้นชุดโอนต้นบ่พอ
กับ13เท่านี้เด้อหมดแล้วหมดเท่านี้ล่ะให้เท่านี้ล่ะงวด ให้ย่างละ3หาง
เดี๋ยวอันมื้ออื่นฝัน
นะ
อื่นฝันตื้มอีก
บ่ฝัน
บ่ฝันบอกว่า
บ่ฝัน ถ้าฝันจะเฮ็ดอยู่นี่โอ้ย หลักหนึ่งก็หมดก็มีเด้ แต่ว่าอยากเว้าใส่ซื่อ
ครับ
เลขคำนวณมันมีอยู่4ตัวบ่เด้แต่ว่าเครียดหลายบัด เลยให้เท่านี้ล่ะเครียดคักเครียดเนี่ย
เอาซ้ำนี่ล่ะพอ
ให้เท่านี้ล่ะ3หางลงเที่ยเที่ย
โอ้สูตรอุบลนี่ ค่าคิดตัวนี่
วันจันทร์นี่เลขวันจันทร์
เด็กวันจันทร์
มีตัวเอาไปทิมลงทะเลว่างวันนี้พอ
นะ โอ้ยเขียนไว้เลย20กับ21เขียนไว้มั่งกลางแล้ว
ว่า เขียนไว้
เขียนเลยว่าบ่มีศูนย์บ่เอาใส่ซื่อ
คือบ่บอกเนี่ย
เขียนจั่งใดพ่อปรีชาว่าศูนย์เอารถแมคโครถมไว้แล้วว่าซั่นตัว
แม่นซั่นน่ะคิดว่าสิบ่มีศูนย์มาสิบ่มามันดันมาจังได๋เนาะ
ศูนย์บ่มาว่าซั่น
มันมาขึ้นสุดท้ายบ่
เขียนไว้เอาดิยายเขียนไว้อันฟัง
ครับ
58 59 20กับ21พุ่นเขียนไว้คักบ่
บ่คักแล้วบ่ได้มาออกคลิปเนาะ
บ่เอาบ่ออกบ่ไปออกคลิปวานบ่มีศูนย์มันเครียดแล้ววันน่ะบ่มาดอกศูนย์น่ะ
รับประกันพุ่นเนาะ
ออกมาร้อย
ทีมลงทะเล
ร้อยก้นปั๊บแล้วบ้าบัดบ่ว่าดอกบัด
เอาไปทิมลงทะเลแล้ว
เคยว่าหลายเที่ยแล้วบ่ว่าดอกบัด
เอามื้อนั้นคือว่าสิไปบวช
บ่ได้ว่าดิ บ่รับรองดิ
ว่าแต่เอาไปทีมทะเล
ทิ่มเลยสิ
ว่าแต่สิเอาศูนย์
เย่
บ่ว่าบ่ว่า
ไปทีมทะเลมันบ่มาแล้วว่าซั่น
บ่มาแล้ว
บ้านสิไปบวช
บ่ไปบวชบ่ดอก
เอาซะเป็นหยังล่ะพอ
บ่
รอบนี้เด้บานนี่งวดนี้เด้
รอบนี้ก็
อันใดบ่มา
มีสุดท้าบวชบ่พอ
บ่มี งวดนี้มาได้วัตถุตัวน่ะแต่ว่าให้เท่านั้นว่าเด่นคักเด่นแน่แล้วเนี่ยนี่ให้เท่านี้ล่ะนี่
บ่ ครับ
จบเลยเขียนไว้คักแล้วเนี่ย
ตัวนี้
แม่นนั่นเขียนไว้แล้วเงยแล้ว สูตรอุบลคนอุดรนี่ก็นั่น
อืม คือคลองแต่
สูตรอุบล
สูตรอุบล
ว่า
คนอุดรเป็นคนทำ
คนอุดร
เอาสูตรอุบลคนอุดร
บ่มีพลาดแม่นเป็นแม่นมัน
แม่น
ประกันให้สามมาก็มาอีหลีมัน
สามตัวเน้นทุกหางเลยบ่พอ
เน้นทุกหางน่ะสามตัวน่ะ
มีตัวใดแน่สามตัวอยู่นี่
ก็นั่นน่ะตัวแรก ตัว307นี่แหละ
อ่านให้เพิ่นฟังแหน่พ่อปรีชาอ่านให้เพิ่นฟังซื่อ
ตัวเน้นตัวเน้นเด้อ307นี่เน้น ตัวร่องก็119ตัวสุดท้ายก็363ตัวนี้เด้อ ให้สามหางตัวนี้บัดน่ะ
สองตัวเน้นตัวใดพอ
สองตัวเน้นก็เน้น07เน้น07กับ19เท่านี้ล่ะ
เท่านั้น
63ก็ไว้ข้างหลัง บัดนี้ ตัวท้ายเน้นให้37เน้นให้คักให้แน่อ้นต้นรถ
เนี่ย07
37
37เว้ย
07ก็มี37ก็มีโอนต้นตัว3โอนต้น37บ่พอ
โอนต้น
ตัวท้าย 37กับ65
โอนต้นก็มูตัวใด
37ครับสองตัวท้ายเด้อ
โอ้
กับ
สองตัวท้าย
56กับ 13เท่านี้เด้อ
น้องตัวท้ายมันแนวใดเนาะงงเนาะผู้ขาย
คืองงเด็ดสองตัวท้าย
บ่ได้งงครับบ่ได้งงอยู่ล่างนี่คือ 37
บ่ โอ้
โอ้
มันเน้นบนเน้นล่าง
37 56กับ13เท่านี้ล่ะ
อยู่ล่าง
13น่ะนะ13
ชุดล่าง
37 56กับ13อยู่บนก็07
บน
19กับ63
โอ้ชุดบนชุดล่าง
โอ
แม่น
โอ้้
ก็นั่นล่ะ
นักบนนักล่าง
ให้อย่างละ3หางเพิ่น
เอาฟังเอาเด้อพี่น้อง
หนัก2ตัวนี่ล่ะ
หนัก
07 07กับ37นี่ล่ะ
หนักโอนต้น
37นี่ อ้นต้นอยู่ล่าง
บนต้นเลย
37 73 37 73เนี่ย
เอาบนล่างนี่น้ำกันเด้อพี่น้อง
บนล่างน้ำกันเด้อบ่แม่นว่าสิให้ ล่างบนเด้ออันนี้คือให้3หางนี่คือให้บน
บนบวกล่าง
บวกล่างไว้โลดบนบวกล่างไว้โลดเพิ่นเนาะ มันมี3ตัวเท่านี้สิว่าไดสิให้อีกก็ว่าให้แล้วว่าเนาะ07 19 63เท่านี้เลขสิออกได้
ซุมเพิ่นออกบ่ได้เห็นบ่พ่อปรีชา
ออกบ่ได้ คุ้มสติไว้แล้วว่าเนาะ
พอ
มันนอนลงไปมันก็มาโลดว่าเนาะ
พอ
มาเข้าได้โลดเทวดามาบอก
พอ สุดใดก็ท่าบวช
บ่บวชดอก นี่ล่ะอันบ่ออกไอ้307มันก็จะออก119นี่ล่ะเลข
แม่นบ่พอแม่นบ่
คันบ่ออกชุดนี้มันก็สิออกชุดใหม่บ่
ออกขึ้นไม่ก็นะ
ตรวจสอบตรวจสอบถึงบ่
บ้านคักขนาด คัก
ตรวจสอบ
พ่อปรีชาบนล่าง
ใหญ่ตกหล่นเด้อ
วิ่ง3
เอาตื่นหมด
วิ่ง3ตัวเดียวเลยเห็นบ่ล่อง0เพิ่น
เอายกพ่อปรีชาบาดนี่มันฮ้อน
อ้าวบัดนี้ ยกบ่
ครับ
อ้าวยกเนาะเอายก
เอาพี่น้อง
ยกเลย
เอายกโซ่เลยครับยกโซ่
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนตาย
กินพัดลมไปหน่อยก็เจ้าโมกไปทางพุ่น
เพิ่นง่วงนอน อยากหลับ
ไปทางใดมื้อนี้
ไปไล่หมองอยู่
หลายหมองติ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
หามาเบิ่งหนัง
แคปหน้าจอเลย
ครับหน้าจอ ทางพี่เห็นบ่ทางพี่
เห็นครับเห็น
เห็น
นิ่งๆเยี่ยมสั้นล่ะพ่อปรีชา
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว เอา
มักที่สุดตัวใดก็ครับ
มักที่สุดคือ307ครับตัวร่องก็19ครับ119ตัวร่อง อันสองตัวท้ายก็มักที่สุดคือ37เนี่ยอ้นต้น37เนี่ยตัวร่องคือ56วัน ไอ้ที่ละอันนี้สูตรอุบลคนอุดรเด้อครับเด้อสูตรของผมวิ่งบ่พลาดจักงวดวัน
โอนต้น
เขาได้เว้าแล้วบ้านเปิดแข้ง
คันตัวเดียวตัวเดียวตัวไหนก็พ่อปรีชา
เอาวิ่ง3เข้าละวิ่ง 3วิ่ง3รอง0ครับ
วิ่งสาม วันนี้ถ้าซื้อเลขว่าติดสามเป็นหยังครับ
บนที่3ก็จะเข้าโรงพยาบาลนี่ก็โอ้ยโอ้ยเข้า
โอ้คันว่าติดสามข้างอ้อยๆเลย
พอ
ติดบ่ติดมันก็ออก
ปิด
เอาไปทางนั้น
มาตั้งอีกยังไงนะครับ
3 5 2ครับแล้ววันนั้นจะสิวางได้มัน วิ่ง3ผู้เก้าน่ะมันนี้ไปใช้ 3
พอปรีชาว่าอยู่อุดรนะอยู่อำเภอใดตำบลใดครับ
อำเภอเพ็ญตำบลสุมเส้า จังหวัดอุดรธานีครับ บ้านบุญทันพัฒนา
คุณทันพัฒนา